สัมทานนะกูหาซื้อซะก็ได้ดอก สัมทานดังนะ มันบ่พอให้กูรวยแล้วก็สอบร้อยละห้าสิบบาทนะถ้ากูสิโกงนะ สิ่งที่กูให้กูก็ถือว่าม้ากูให้ม้ามันแดกคือกันนั่นแหละ อืม บ่ได้ว่าแต่กูเอาของคน คนที่กูให้มันทรยศกูกูก็ถือว่าให้ม้ามันแดกคือกันนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะพี่น้องว่า อืม
Five, four, three, two, one.
ไปหาหน่อไม้มาพี่น้องสิปอกกระใบเมื่อเลยขี้ ขี้ข้าน คอยสิปอกเอาหน่อไม้เนี่ยคอยสิเมื่อ อืม สำสิกินพี่น้องค่ะ ได้หน่อไม้บงมาเด้อพี่น้องค่ะ ฝนตกตอนหานะไปเบิ่งอยู่ช่องอันอีสานบ้านโนนสะอาดเด้อพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งอยู่ช่องอันอีสานบ้านโนนสะอาดเด้อพี่น้องค่ะ อันอันปอกอันอีหยังก็เอิ้นคันเทนา
อืม
อยู่คันเทนาเอวันเลยพี่น้องค่ะ อืม มันน่าน้อยนอนอยู่เทียงพุ่น
บรรยากาศสุดยอด
มาอ่อนๆใหม่ใหม่ๆหน่อยคนแถวนี้เขาก็กินอยู่เขาหาแต่หน่อพ่นหน่อขาวๆมัน
อืม
เขาบ่เอาหรอกแบบนี้เขาผัดบ่ บ่ค่อยได้กินเนาะพอเห็นแล้วก็ตื่นเต้น
เนี่ยอ่อนซ่อน
อันซ้อน อันอันปอกอันอีหยังก็เขาเอิ้นคันเทนา
อืม
อยู่คันเทนาเอวันเลยพี่น้องค่ะ อืม มันน่าน้อยนอนอยู่เทียงพุ่นบ่อึดแต่มองหาอยากหากินพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมเขาหูจักอวันอวันเราก็เป็นคนพื้นที่เนาะเราก็หูหมองทำมาหากิน
ใช่
อืม เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เขาต้องปอกบุปอกก็ได้คนนัก ก็คือพ่อทำไมก็เป็นเด็กน้อยพอหาบ พอหาบกระสอบไหม แบกกระสอบไหม หาเพื่อครอบครัวเฮาพี่น้องเนี่ยบ่ได้เพื่อไผ หาอยากหากินหาเพื่อครอบครัวหาเงินกับเพื่อลูกเพื่อผัวพี่น้อง
บูรณ์แบบแค่อ่าพยายามเฮ็ดเรือนตัวเองให้มันแล้วให้ได้ไปอยู่ของตัวเอง สมบูรณ์แบบ แต่ทำหน้าที่หยังให้สมบูรณ์แบบ อย่าแค่ว่าเป็นผู้อาศัย ต้องให้เป็นคนถูกต้องตามกฎหมายนะไปอยู่ประเทศไทยน่ะ มันจังสิสมบูรณ์แบบ อืม คันไปอยู่แบบบัตรท่องเที่ยวซื่อๆน่ะตีนแขนน่ะนะยังบ่สมตีนบูรณ์แบบแค่อาศัยแค่ผู้อาศัยเฒ่าเพชรอยู่เด้อ ข้อยสิบอก อืม มันบ่แม่นเมียเด้อ ใครหาผู้ว่าเจ้าเป็นเมียเฒ่าเพชร ลายเซ็นจากกระทรวงมีบ่ บ่มี ลายเซ็นจากกระทรวงมีบ่ บ่มี เดี๋ยวนี่นะ บ่มีหยัง มีคนติดแขน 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 เจ้าแค่ผู้อาศัยเฒ่าเพชรอยู่ อย่าแค่ว่าเป็นผู้อาศัย ต้องให้เป็นคนถูกต้องตามกฎหมายนะไปอยู่ประเทศไทยนะ อย่าแค่ว่าเป็นผู้อาศัย ต้องให้เป็นคนถูกต้องตามกฎหมายนะไปอยู่ประเทศไทยนะ อย่าแค่ว่าเป็นผู้อาศัย ต้องให้เป็นคนถูกต้องตามกฎหมายนะไปอยู่ประเทศไทยนะ
ฟังเด้อแม่สิว่าให้เช็ดน้ำตาเจ้าของจื้อใส่สมองเอาไว้ ว่าบ่มีหมาตัวใดสิหาเข้าตลอดไปนอกจากเจ้าของคงบ่ตายดอกแค่บ่มีภัยกันสิมีหาควายควายแล้วน้ำตานองก่อนสิหักไปให้มึงหักเจ้าของก่อนเด้อ โตสิให้สิฟูมสิฟายเจ็บสิเป็นสิตายจังใดเขากะบ่คืนมาดอกเบิดเหล่าจักว่าจักหลังยี่ห้ออีหยังจักว่าจักจอกกินให้ตายเขากะบ่ตาวคือ เบิดบืนบุญหักเฮาเบิดเขากะเปิดนี้ ซ้ำนี่ล่ะผู้ชายเห็นไหมมันกะมากนา เบิ่งแต่พอมึงแน่อยู่กินกับแม่มาหลายปีก็ยังมีคนใหม่ให้ไทบ้านเขาโอซานี่ล่ะคันบ่แม่นคู่ก็อยู่กันบ่ได้ ฟังเด้อแม่สิว่าให้เช็ดน้ำตาเจ้าของจื้อใส่สมองเอาไว้ ว่าบ่มีหมาตัวใดสิหาเข้าตลอดไปนอกจากเจ้าของคงบ่ตายดอกแค่บ่มีภัยคันสิมีหาควายควายแล้วน้ำตานองก่อนสิหักไปให้มึงหักเจ้าของก่อนเด้อ
ทั้งเบิดที่ให้ คือทั้งใจที่มี เขายังว่าบ่ดี เจ้าสิให้คอยนั้นเฮ็ดจังใด ขอเหล้าซดอดเขาแลงมือหนึ่งถ้าเศร้าคิดถึงสิเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่มื้อนี้ค่อยขอปัวใจ ด้วยเหล้าขาว คอยสัญญาว่าสิลืมเขาเด้ออีแม่